ทึ่ง มัคนายกน้อยนำสวดคล่องแคล่ว อนาคตขอเป็นพระนักเทศน์บวชไม่สึก
ครับน้องๆเยาวชนของบ้านเราเก่งมากสำหรับคนนี้นะครับนี่นะอายุเพียง12 ปีที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
เป็นมัคคุเทศก์จริงๆในวัด ในการทำพิธีงาน 100 วันสำหรับงานศพครับ
เป็นมัคนายกใช่ไหมคะ อ๋อ
ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับนี่นะชื่อเด็กชายพีรวิทย์ศิลาหรือน้องต้าครับนี่อายุ 12 ปีเท่านั้นเองครับเป็นชาวบ้านลูกชาวบ้านอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนจากการบุญที่อำเภอนั้นเองครับน้องต้ากำลังทำงานช่วยนะญาติโกโหติกามีการทำบุญ100
อืม
วันสำหรับการสวดงานศพคราวนี้นี่ครับน้องต้าก็ได้รางวัลไปด้วยพร้อมกับทำหน้าที่นะตั้งนะโม3จบพร้อมกับกล่าวอาราธนาพระคุณรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็นำคำกล่าวอาราธนาศีลสวดมนต์ตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมด้วยนะฟังนิดหนึ่งนะครับคลอเสียงไปด้วยนี่นะ
อืม
จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเป็นว่านะโมสามจบเนี่ยก็คือเสียงน้องเป็นแบบนี้นะครับกังวาน
ชัดเจน ค่ะ
นี่เป็นภาพนะครับที่วัดสกัดน้ำมันหมู่ที่2ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับญาติเขาจะมาทำบุญ100 วันนะครับสำหรับงานศพรำลึกถึงพ่อแม่พี่น้องที่จากไปแล้วแต่ปรากฏว่าพอมางานจริงๆนะครับมัคคทายกตัวจริงนะครับไปสอบถามว่าอ้าวมัคคทายกอยู่ไหนอ่ะครับไม่มีครับเงียบตอบหมดเลย
เออ
ไม่มีใครพูดเลยแต่สุดท้ายนะครับนี่ต้าออกมาปรากฏตัวทันทีครับผมนี่นะครับเป็นมัคคทายกว่าอย่างนั้นนะ
อืม
พร้อมกับนำทำพิธีทุกอย่างเลยน้องต้าเล่าให้ฟังนะครับนี่นะผมบ้านอยู่ไม่ได้ไกลจากวัดเท่าไหร่ครับประมาณสัก500 เมตรแล้ววันพระนี่ชอบมาที่วัดครับแล้วก็ซึมซับในการสวดมนต์ทำบุญทำกุศลวันหนึ่งมัคคทายกนะครับบอกว่าอ้าวต้าลองสวดดูสินะครับนี่ทำมาที่เลยสินะปรากฏว่าลองพอลองแล้วก็ทำเป็นใช่ไหม
อ๋อ อืม อ๋อ
พอทำไปเป็นปั๊บนี่นะครับก็เลยเอ้ามัคคทายกไม่ว่างเลยครับมาทำหน้าที่แทนเลย
อ๋อ
แล้วทำแบบนี้มีความสุขด้วยนะครับทำถวายพระสงฆ์องค์เจ้าไปแล้วนะแล้วก็ได้ค่าแรงด้วยนะ
อืม ใช่ใช่ต้องได้
ญาติเขาก็จ่ายนะครับค่าทิปให้วันละ200
ค่ะ
300บางครั้งมากที่สุด 1,500 บาทครับนี่นะโอ้โห
โอ้โห
นี่นะทำได้ทุกอย่างครับแต่เฉพาะงานนี่นะประเภทที่ว่าทำบุญ100 วันแต่ไม่ใช่เผาจริงเผาหลอกนะอันนั้นยังกลัวอยู่ว่าอย่างนั้นนะน้องยังกลัวผีอยู่ว่าอย่างนั้นนะแล้วก็อนาคตบอกว่าจะเรียนเขียนอ่านอยากจะบวชสามเณรแล้วก็อยากจะเป็นพระนักเทศน์ด้วยว่างั้นหวังจะชื่อดัง
อืม อ๋อ อุ้ยดีค่ะ อยู่ใกล้วัดก็ซึมซับมาคุณสุวิทย์เมื่อก่อนคุณก็อยู่ที่วัด เทศเป็นไหมคะ
<laughs> ก็เป็นอยู่
อา ปกติ
แต่ไม่ได้เก่งเหมือนน้องต้า
เหรอคะเขาเก่งนะปกติมัคนายกนี่จะมีอายุหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คนนำสวดจะต้องอาวุโส
12 ปีเอง
แต่นี่เป็นน้องเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง